นั่นแหละก็เพราะว่าเรามีบารมีอย่างนี้ไปโปรดพวกเทวดาอยู่ตามป่าตามเขาเพราะเรามีมาเราเอาบารมีเราบารมีเราสร้างมาอย่างนี้เราสร้างมาแบบไหนนู่นตั้งแต่ที่เราก็จะไอ้พญายมจะเอาลงไปนรกนั่นแหละก็ไปขอเขาที่โอ้เขาจะตกนรกก็ไม่ได้ว่าแล้วนะท่านพญายม เอาขอให้บวชซะก่อนเถอะ นั่นนะอยากจะตายคาผ้าเหลือง ให้บวชก่อน จะตายวันไหนก็ขอให้ตายคาผ้าเหลืองเถอะ นี่นรกกลุ่มนั้นเห็นไหมล่ะ โอ้ เขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้นะนะเขาก็ไม่ได้อนุญาตแล้วเขามองหน้ากันเฉยๆแต่ทั้งพ่อแม่ดึงขึ้นมาก่อนอืมเราก็เลยได้บวชแต่เขาก็ยืนอยู่นั่นแหละเอาบวชก็บวช แต่ให้จำไว้ให้ดีนะเวลาบวชแล้วก็ต้องเอาจริงเอาจังอยู่ในธรรมในวินัยนั่นแหละเวลาเราบรรพชาอุปสมบทเราเริ่มบรรพชาเตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อม เราเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่บรรพชาอุปสมบทนั่นแหละช่วงนี้แหละที่เราได้รู้ได้เห็น ที่พวกนรกพวกสวรรค์ว่าเป็นยังไงที่เป็นฆราวาสก็เรื่องนี้แหละที่เราจึงเชื่อเลื่อมใสแบบสุดโต่งใครจะว่าไงก็ตามนะหลวงปู่ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะหลวงปู่จึงกล้าเทศอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยถ้าใครไม่เชื่อก็แล้วไปเพราะเราเห็นมาได้เป็นฆราวาส นรกเป็นยังไงสวรรค์เป็นยังไงหน้าตาของเทวดาเป็นยังไงนางเทพธิดาเป็นยังไงได้คุยกันอย่างสบาย นั่นเข้าใจหรือยังต้นมักกะลีผลเป็นยังไงเทวดาชั้นจาตุเป็นยังไงเทวดาชั้นสูงขึ้นไปเป็นยังไงได้คุยได้จากันตั้งแต่เป็นฆราวาสนั่นแหละมีความเชื่อความเลื่อมใสเต็มภูมิของพระรูปนี้ก่อนที่จะเข้าสู่เพศบรรชิตบรรพชาอุปสมบทนี่ขอให้เข้าใจด้วยด้วยนะนี่เวลาที่เราออกมาสงเคราะห์โลกนี่ไม่ใช่ว่ามีเจตนาเรานะเป็นเจตนาของพวกเทวดา ก็เหมือนอย่างนี้แหละที่หมู่บ้านนครินทร์การ์เด้นเรานี่ ลูกพี่นาดูนะเนี่ย กี่ปีแล้วสร้างหมู่บ้านนี้มาเนี่ย สมัยก่อนก็คงจะเป็น อะไรล่ะเป็นที่รกร้างนะเออพอเวลาเราทำวัดเย็นทำวัดเช้านี่เต็มแล้ว เต็มนะนี่อันนี้ก็ได้ขึ้นไปอยู่กุฏิหลังนั่นกุฏิหลังใหม่สร้างไอ้ท่านอาจารย์เตอร์สร้างเสร็จใหม่ๆนั่นก็ขึ้นไปพักเมื่อคืนนี้แหละอ้าวมาแล้วเต็มแล้วอ้าวก็นึกว่าพากันไปเกิดไปอะไรหมดไม่ได้ไปเกิดง่ายๆนะ อายุของเทวดาชั้นจาตุมมหาราชิกานี่อายุเก้าล้านปีมนุษย์ ขอให้พวกเราเข้าใจนะชั้นสูงขึ้นไปนี่ชั้นดุสิตนี่ไอ้ชั้นไอ้ไอ้ชั้นดาวดึงส์นี่ สามสิบหกล้านปีกึ่ง ลองพิจารณาดูนะไอ้พวกเราตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกไอ้พวกเรานี่ไม่ถึงร้อยปีก็ตายแต่เทวดาชั้นจาตุมมหาราชิกาเก้าล้านปี เข้าใจหรือยังเวลาเรามานี่ปั๊บจริงเป็นปกติของเขาเฮ้ยไปในปีหนึ่งสองปีมา ก็พิจารณาดูนะห้าสิบปีเรานี่นะเท่ากับวันหนึ่งก็คืนหนึ่งเขาน่ะอย่างนั้นหลวงปู่ไปนี่ไม่ถึงห้าสิบปีกลับมาก็อ้าวมาแล้วหลวงปู่มาแล้วหลวงปู่มาแล้วเดี๋ยวเดียวเขายังไม่ได้พักเลยเข้าใจยังนั่นแหละห้าสิบปีเรานี่เท่ากับวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเขาอ้าวนี่เทพเจ้าชั้นจาตุมพิจารณาดูนะลูกนะชั้นขึ้นไปนี่ก็อุ้ยร้อยปีเรานี่เท่ากับวันกับคืนหนึ่งเขาไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงชั้นที่หก เนี่ยนะจากจาตุมเข้าดาวดึงส์เข้ายามาเข้าดุสิตเข้านิมมาเข้าปรนิม หกชั้น อายุต่างกันมากที่สุด ยิ่งชั้นชั้นที่สูงสุดนี่โอ้ยเราตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกเขามีความสุขอยู่อย่างนั้นสุขเพราะบุญที่เขาได้สร้างไว้เหมือนที่พวกเราทำนี่บุญที่ทำในจุดอื่นไม่เท่ากับบุญเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ทำบุญก็ขอให้เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งหลวงปู่จะเห็นพวกพระที่ตกนรกขุมนั้นนะนี่พูดให้ฟังตรงๆนะ พระ เทศเหล่เทศเสียงพระจับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมพระขุดดินดายานั่นพระที่เล่นหุ้นเล่นอะไรนี่แหละไอ้พระที่บอกว่าหลงโลกหลงทางพระอีกก็คือเจตนาลามกทำเครื่องรางของขลังขายเพื่อต้องการเงินต้องการทองนี่คือเดรัจฉานวิชาหลวงปู่ถามพวกเทวดาที่พาไปนี่พระทำเครื่องรางของขลังนะท่านนี่พระไอ้ความเครื่องรางของขลังนี่พระเทศแหล่เทศเสียงนี่พระจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมนะอ่านี่ไอ้พระเล่นหุ้นเล่นอะไรนี่พระกินเหล้าเมาสุราพระจีบสีกาเตะ ในโลกสมนา มีแต่กระดูก มีแต่หนังหุ้มกระดูกร้องโอโอโหยหวนไม่ได้กินอะไรเลยถามว่า มีอะไรเป็นอาหารถามว่ากี่วันกี่เดือนจะได้กิน พูดยากถามเทวดาแล้วว่าพูดยาก หมื่นปีได้ไหมไม่ได้แสนปีได้ไหมไม่ได้คือการกิน จะอดจะอยากอยู่อย่างนั้นแต่ไม่ตายทรมานอยู่อย่างนั้นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านหลายล้านปีเป็นพุทธันดรระดับนั้นนะเพราะวิบากกรรมที่มีเจตนาเข้าใจยัง เจตนา นั่นเจตนาเป็นตัวส่งผลไม่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั่นนะเวลาที่หลวงปู่บรรพชาอุปสมบทมาหลวงปู่จึงบริสุทธิ์ผุดผ่องด้วยศีลวิสุทธิ หลวงปู่ไม่เคยจับจ่ายใช้สอยเงินทองอ่าไม่เคยที่จะบอกว่าขุดดินดาหญ้าอ่าไม่เคยที่จะบอกว่า สิ่งอะไรที่ผิดธรรมผิดวินัยไม่เคยแม้แต่ใช้โทรศัพท์